ครับขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่านรัชนกศรีนอกครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขมพรรคก้าวไกลค่ะดิฉันขออนุญาตอภิปรายเพื่อสนับสนุนนะคะร่างข้อบังคับการประชุมสภาของท่านผลิตวัชรศิลป์นะคะ ดิฉันต้องขอพูดอย่างนี้ค่ะท่านประธานถ้าท่านใดนะคะที่มีข้อโต้แย้งมีข้อถกเถียงนะคะหรืออยากที่จะปรับปรุงไม่พอใจหรือว่าต้องการที่จะแก้ไขข้อไหนเนี่ยเราสามารถที่จะเสนอร่างประกบหรือว่ามาพูดคุยกันในชั้นกรรมาธิการได้นะคะเหมือนที่ท่านชุติพงศ์บอกมา เพราะว่าหลายๆข้อเนี่ยดิฉันก็เข้าใจนะคะว่ามันอาจจะไม่ถูกไม่ถูกใจใครบางคนใครหลายๆคนนะคะแล้วก็อาจจะขัดกับเรียกว่าสิ่งที่ปฏิบัติกันมาตลอดในสภานะคะแต่ดิฉันมีความคิดเห็นว่าสภาเราค่ะควรที่จะขยับก้าวหน้าไปได้บ้างนะคะคืออย่างที่เมื่อสักครู่นะคะท่านไหนพูดไว้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเออมันไม่มีคำว่าร่างก้าวหน้าไม่มีคำว่าก้าวหน้าอยู่ในเอ่อร่างนี้เลยคือต้องบอกอย่างนี้นะคะท่านความก้าวหน้ามันอยู่ในเนื้อหาค่ะเราไม่ต้องจำเป็นจะต้องเขียนคำว่าก้าวหน้าลงไปในข้อบังคับก็ได้นะคะ มันก็สามารถที่จะก้าวหน้าได้นะคะ ประเด็นที่ดิฉันอยากที่จะ support นะคะร่างนี้ก็คือการเปิดเผยให้มีการไลฟ์หรือว่าการถ่ายทอดสดในการประชุมกรรมาธิการเพราะว่าอย่างนี้ค่ะท่านประธานในการประชุมกรรมาธิการเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือห้องเล็กของสภาแห่งนี้นะคะและสภาแห่งนี้ก็มีการถ่ายทอดสดอยู่แล้วนะคะดิฉันคิดว่าในเมื่อมันเป็นการย่อยนะคะไปจากการประชุมสภาใหญ่ ก็ควรที่จะ มีการให้ถ่ายทอดสดเกิดขึ้นได้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อถกเถียงนะคะในเรื่องนี้ในกรรมาธิการหลายกรรมาธิการมากๆนะคะและท่านที่เคยเป็นสสมาก่อนเนี่ยก็ใช้เหตุผลที่ว่าสภาไม่ได้รับรองเรื่องนี้เอาไว้ในข้อบังคับการประชุมสภานะคะดังนั้นถ้าเราอยากที่จะให้เหตุผลนี้นะคะมันถูกปัดตกไปเราก็แค่เขียนเอาไว้เลยค่ะเป็น default นะคะว่าให้มีการไลฟ์สดได้ในการประชุมกรรมาธิการและยกเว้นค่ะยกเว้นในกรณีที่จะมีการพาดพิงถึงบุคคลที่สาม อันเป็นเหตุที่จะทำให้ฟ้องร้องกันได้ซึ่งค่ะ ในร่างนี้ก็เขียนเอาไว้แล้วค่ะท่านประธานแต่ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่านะคะ ที่ส่งเอกสารไปได้มีการอ่านกันก่อนที่จะมีการลุกขึ้นอภิปรายหรือเปล่านะคะ แล้วก็ในอีกข้อหนึ่งนะคะ ระหว่างที่ดิฉันนั่งรถมานะคะจากศาลอาญารัชดาดิฉันก็ได้ฟังสิ่งที่คุณผลิตนะคะอภิปรายไปแต่น่าแปลกใจมากค่ะที่คนที่นั่งอยู่ในห้องประชุมนี้นะคะอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟังด้วยซ้ำก็คือเรื่องของการที่ให้นะคะกรรมาธิการ กรรมาธิการงบกรรมกรรมาธิการปปชแล้วก็กิจการสภาเนี่ยเป็นของฝ่ายค้าน ท่านมีมีมีท่านที่อภิปรายสนับสนุนโต้แย้งนะคะเมื่อกี้ว่าไม่ต้องการให้ เกิดขึ้นนะคะในสมัยนี้ซึ่ง ท่านประธานคะเขียนเอาไว้แล้วด้วยค่ะในร่างนี้เลยนะคะถ้าท่านเปิดอ่านหรือท่านผลิตก็ได้พูดเอาไว้แล้วนะคะตอนที่เกริ่นนำดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า นะคะหูของท่านหรือว่าทักษะในการอ่านเออเป็นยังไงนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะท่านประธานคะ
คุณรัชนกครับขอระวังไม่ให้มีการเสียดสีนะครับ
ขออภัยค่ะ ก็ข้อสุดท้ายนะคะดิฉันอยากสนับสนุนนะคะให้มีการแปลกฎหมายค่ะเป็นภาษาอังกฤษหรืออาจจะเป็นภาษาที่มีคนใช้กัน จำนวนมากในโลกนี้มากกว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะคะเพราะว่ามีกฎหมายหลายฉบับนะคะที่ทั่วโลกจับตาดูยกตัวอย่างเช่นพรบสมรสเท่าเทียมค่ะท่านประธาน ในแถบเอเชียเนี่ยมีประเทศน้อยมากนะคะที่ มีกฎหมายนี้ผ่านออกมาใช้ได้แต่ในแถบยุโรปในอเมริกานี่คือเขา เรียกว่ามีร่างนี้กันเป็นปกติแล้วดังนั้นทั่วโลกกำลังจับตาดูค่ะว่าประเทศเรานะคะจะเป็นประเทศต่อไปที่มีกฎหมายที่เป็นประโยชน์นะคะเคารพหลักสิทธิมนุษยชนคนเท่ากันไม่ว่าจะเป็นเพศไหนออกมาหรือเปล่าและดิฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะคะถ้าเราทำเป็นภาษาอังกฤษแล้วมีประเทศอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะมาศึกษาร่างกฎหมายของเราได้เพราะว่าปกตินะคะ ประเทศไทยต้องไปศึกษาเอาจากประเทศอื่นๆทุกเรื่องเลยค่ะท่านประธาน ถ้า เราสามารถทำสิ่งนี้ได้นะคะและประเทศเราสามารถเรียกว่ามีร่างกฎหมายนะคะที่ประเทศอื่นมาดูงานแล้วก็เอาไปเขียนตามเอาไปบังคับใช้หรือว่าเลียนแบบไปในบางส่วนได้เนี่ยดิฉันว่ามันน่าจะเป็นความภาคภูมิใจนะคะของสภาแห่งนี้แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของสสทุกคนทุกท่านนะคะดังนั้นดิฉัน ไม่เห็นเลยค่ะว่า มีข้อนะคะมีข้อไหนที่จะไม่ทำให้ รับร่างนี้นะคะมันเป็นร่างที่ เรียกว่าคือไม่ได้มีผลอะไรทางการเมืองด้วยค่ะ มันแค่ทำให้ประชาชนนะคะที่ ติดตามการประชุมสภาและทำให้สสที่นั่งอยู่ณที่แห่งนี้ค่ะสามารถดำเนินการประชุมได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะดิฉันร้องขอนะคะ ทุกคนนะคะที่นั่งอยู่ในสังคมห้องสุริยันนะคะว่าอยากที่จะให้ลองพิจารณาร่างนี้นะคะให้ผ่านดูแล้ว ติดใจนะคะอยากแก้ไขในข้อไหนบรรทัดไหนอันไหนเอาออกอันไหนเอาเข้าอันไหนปรับเปลี่ยนนะคะมาคุยกันในชั้นกรรมาธิการได้ค่ะ เท่านี้ค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ